นะแต่ถ้าเอาเลือกเอารักธรรมคำสอนเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งงามความสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกๆคนเนาะมาผมมาพ่อกับซาราสินเก่าสินเคยเมื่อนี้ก็ตอนแรงๆเนาะก็คือก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่เจดีที่ฟังไทยเนาะคือเป็นซื้อวีทนยุให้ไม่ใหญ่เนาะก็คือวีทยุ เป็นวิทยุธรรมะเนาะไปดีไม่ใหญ่ัสดีไม่ใหญ่สบายดีไม่ใหญ่ก็ดีใจแห้งลายเนาะถึงก็เตรียมรอรุ่นอยู่กองวิทยุธรรมะเนาะเอากระสีแกะบึ่งกันเลยเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวก่อนอื่นฮะพี่ห้าบนแกะก่อนเนาะพี่น้องก็คือเครื่องเครื่องวิทยุธรรมะนี่ก็คือ สี่แสนกี่เนาะพี่น้องก็คือส่งมาจากนครหลวงเวียงจันทร์เนาะเพราะว่าเป็นเอาหนังสือธรรมะแต่กี่เนะาะมันสิเป็นหนังสือธรรมะแต่เดียนี้เป็นเห็ดแบบออกมาแบบใหม่ก็คือเป็นก๊าเอาใส่ก๊าเนาะเอาธรรมะใส่วีทยุเนาะเพื่อจะแบบว่าผูาเ้เฒ่าคนสิพัางง่ายแบบบ่ต้องอ่านนะนะพี่น้อง เดี๋ยวว่าฟังเพลินไปเลยนะแม่จะมียุ่งมีดตัดม,มีตันมาด้วยวันนี้เท่ากับสี่ห้าวิธีแกละก่อนเนาะตัดไปอันนี้เลยไหมโปนะ๊ะเป๊ะโป๊ะเป,ป,ป๊ะหนือนมันมันบนเนี่ยเหรอ,อแต่มันเนียนน้ำอันนั้นดี พผ่นหอ่อดีเลยยันหยันเครื่องเรื่อนเนาะว่ามันเป็นอันนั้นดิเป็นเครื่องอุปกรณ์ใส่ผ้าดูพผ่นห่อจะคิมเมนจากสันดึงดูแม่ดังกุ้นี่มันแม่ สงบจิตสงบกายสบายใจพังธรรมศูนย์การองค์ศูนย์กลางองค์การผุดทศนาสำพันแห่งโซโปโาวเนาะนี่สั่นหนึ่งอีกแด้วเนี่ยว่าเป็นเหิดตะกี้ตะกี้มีแต่หนังสือธรรมะแบบว่า พิ้มพิมเวียนาหบูชาหรือว่าเป็นเป็นอันหนักขาดน้องพี่น้องแต่อันนี้เป็นสิ้็นังอูทำมาเป็นนังอูทำมาลายสั้นขนาดพี่น้องเลยกล่องพ่นกระห็นงามงามแม่เอ้ย แอนนี่ลีแอดเจี่ย <c oughs> เปิดขึ้นมาทำรรมะโกดเสียงทำรรม <c oughs> ียังแไงมีหนังสืออ๋อซิมีคูเมือกันไส้เนาะพี่น้องาิมีคูเมือกันไส้ ได้เนี่ยพี่น้องเข่องวิทยุกบได้ใหญ่เลยแต่นี่กสิเป็นสายหูงฟังสายซัดซัดแบตเตอรี่เอาบ่มีฐานเลยแล้วก็ลิมูมดลิมูเล่นเขียงหมอนเลยนี่ตัวเครื่องนี่พี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวห้าสี่อ่านันก่อนพีではでは่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิบบึ่งบ <Hayır> ึ่งตัวอันนี้ก่อนเปิดไงกอนนี่เป็นไงบ้งนี่เป็นไงไอเนี่ยเปิดเด้อนี่เปิดคือสิ้นแล้วทังธรรมะสุขใจทังธรรมะสุขใจสัพพทานังธรรมทานังสีนาติการให้ธรรมะแม่ห้าสี่ใคร สุดการการระุาสนาสัห์มบา่ต้องเอาขึ้นก็ได้เพระว่าเะพวิ่าณนอยู่ในการ์ดเดสุดมนต์ศาสนาพิธีกรรมต่างๆกษรสงองิบสี่เกรสบอกนาสิบที่ทำสอนเปิดแล้วมั่ก็สิเล่นไปเองอัตโนมัติสบายใถ้าว่าวอยากยอดหลัตะตอนทำทำมาแต่ละแต่ละบท บริหารศูนย์กลางแะอาคามนาคันตัวอนุสรศูนย์กลางของโศเอจะให้กดตามเลขเลยทามากธรรมะการเข่าภรษานี่ธรรมะการเข่ารรษานี่ก็บสี่หนึ่งกับเลขสี่กับเลขหนึ่งล้อมึงนีมันกดไดียุอันนี้มันกดเดยวแม่นี่นี่น้องพี่น้องได้หาเลยเด้อ มีเแยงอยู่ทํามาไม่ไงก็ขอขอบคุณมันเน่ยไม่ไงขอบคุณเ้อขอบคุณเลยไร้ขอบคุณเลยม่เคยเจอจะไปดตัวตัวตัวเครื่องสวยงามมีที่ชาร์จแบตซบดแบตเตอรี่แล้วก็สามารถใส่แบต ใ่บเปิดแล้วน่ะได้อีกเปิดไฟได้อีกสามารถเปิดไฟสายได้อีกสวยงามเคื่องเื่องสวยงามยเเเบงงงีส ถาวเวลานถาเวลานถาเวลา,า,วลาแบตมันสิเบิร์ตอ,อ่ะเพิ่งกระสีบอ,อกกันกระลุนหน้าซากโตเครื่องเพิ่งกระสีบอก<อ>เพิ่จจุมีคนบอ่อัตโนมันาาติกระลุนหน้าซากโตเครื่องเพิ่งกระสีบอกเนะาะเยนอ่ะเวลาแบตเตอรี่สิเบิร์ตเนาะตัวนี้อาจจะเป็นก้อนแบตสำรองก็ได้ เป็นก้อนแหวนสำรอง,<า>งหรือ,รอ,รอว่าโตถ่านผ่าน,านเครื่องเพื่อนนั่นแหละแต่เพราะว่าเพคนสิเป็นก้อนอันนี้ซัดเอาเป็นแบบ MP3 มพองง่ายๆนะแค่แค่เ MP3 อ้าวอ้ามีใหญ่นอนพังเบิดมืองปานปน,านี้ไอนพังเนาะ <c oughs> ี่ยนนะ <c oughs> เป็นด่านยดงเบิ่งเป็นด่าไปห้ามด่านนแะม่ไ่้แดง ล่องโคตรดีโคตได้ก็ลองกดเบิางเปิดเรลลนี่มนนะมันเปิดมุ่นนะมีแดง คนเสียงลงก่อนเราสิมาอ่านก่อนเนาะพี่นพี่น้องถูมือการใส่ทำ่ไงเอาเามันหนังลงใหมปนเดอาไรแบานี่ขาปิดนี่ปีิดนี่เก็บเอาขึ้นกันนี่นี่เอเจ น่ะแต่สีย้อนม่ามองเก่าเห็นไหมแต่สีย้อนม่ามองเก่าโอ้โอ้ใช่ไหมปิดเยอะขมุนมาพี่จมิซัลล่าสีอ่านคู่มือให้พังเนาะพี่เนาะนี่ก็คือคู<อ>่มือกันใส่วีทะยุถ้าว่อาอยากพังธรรมะบทใดก็ขอให้<ว>กดไปตามคำแนะนำของผึ่นเนาะอ่รวมทั้งมดทั้งสิ้นกันสิประมาณมีอยู่ ธรรมะเนาะก็มีอยู่เท่าไหรเดียวกันเด้อพี่น้องธรรมะจะมีอยู่จากมีอยู่ร่อยเจ้ามหาละสมุน ปกติเขาอ่านจะพังเขามาสีดจริงสีสองลอยเส้าสองสองลอยเส้าสองอันนั้นงโอธรรมะเนาะหนึ่งกับบุญนำกันพังธรรมะต่ำบนิดสองไหวพระเส้าเปรสามไหวพระแรงเปรสี่เหตุผลของการปฏิบัติธรรม การคุ้มครองสี่หาอลเนาะการคุ้มครองสับสมบัติของสงฆหกการเจริญสติเจ็ดการปฏิบัติสับสมบัติของสงฆแปดการสั่งบุญสั่งกุศลเบ้ การสั่งบุญสั่งผุศสมหัจิกุ์เลขแปก่อน้สวรรคได้นะบาบายบสี่คูอันนี้คู่บอกเฮ้ยน้ะเกิดผู้อุดใสยตาเด็ดสตีมาปัญญาเกิดสตีมาปัญญาเกิดเท้าสิกูดไปตามเลขเด็ดนี่นี่วี่ เอาบุญนยมพูฟังทางบ้านนะแล้วกขอร้องเดสมเด็จพระสมมาสมุทธเจ้าด้วยบุญบกูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายอันนี้คือบทที่แปดเนาะการส้างบุญสังกุศลมงทางบาวันนี้มากละหนึ่งเการทำบุญประพุตฉศาสนา สิการทำบุญพระพุดศาสนาทำเงินเล็กการเต็มละทานแต่ละทานเพิ่อนกสิมีมีอันนี้มีสื่อเพิ่อนญาทานที่เพิ่นเทศนะแม่นี่คือบทบทที่แปดนี่กการสั่งบุญสั่งกุศลนี่คือผาปีซาฮุเพ่งนี่พอดี ผู ha, bon <that> ้เผยศาสนาในบี้การทำบุญระพุทธศาสนาใ่ญาติธรใหญ่มะมหางอนญาติธรานใหญ่มหางอนดำลงดำรงบุญบทีซีการการทำบุญระพุทยศาสนาโดยพระอาจารย์ โปอดัมลุ่นนปทำมีสระหมุกนี่แต่ละแต่ละองค์แต่ละองค์นอกระดีแต่ละบทเป็นก็คือสี่มีแต่ละองค์แต่ละองค์ทีได้ทนี่นอการสร้างคุณงามมควาดีในลัคนศาสนาเอื้อนมาพุทธปฏิบัติธรรมหรือสร้างกุศลสร้างบุญ กาสร้างกุศลสร้างบุญการเดียวกันกับคุณงามความดีการสร้างบุญนี้บริเน้นเฉพาะดนสถานที่คือวัดแต่ลระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่าการสร้างบุญสร้างกุศลหรือการสร้างคุณงามความดีนั้นบรเลือกสถานที่บรเลือกไหวท้องมุคคล จะสามารถกดได้ไหมเจ้าอยากเบอร์คือต่ำอีส์เนี่ยมันจะเด้งมากบทที่หนึ่งถ้าเจ้าอยากได้บทที่ที่สามที่สี่เจ้าก็กดกดกดเลขสามเลขสี่เลยนี่เลขสามเลขสี่หอนเลขศูนย์เห็นไหมแต่บานนี้เจ้าอยากข้างตัวสี่สี่สิบเอ็ดเจ้าก็กดเลขสี่แล้วก็กดเลขหนึ่งกดเลขสี่แล้วแล้วมากดเลขหนึ่งมันก็เป็นสี่สิบเอ็ด มีมีเขรลอยลอยกลัวแต่ว่าคนแ่านี้มั่งขอทำระบายมีติดเสียงพินเชียงแค่นสงบสุขเย็นมีความซึมบาบดีแต่เราสร้างอยู่ในครอบครัวสร้างอยู่บ้านอยู่เหือนก็มีความสั้นติสุขสงบเย็นดีแต่้เราสร้างอยู่ในห้องร้านห้องตา อกันนั้็มีความสงบมีความองนมีความสีคามสีควมสเมีความองีามสงบมีิาสวาสงบี่างบมีมงบมีงบีคเมสีคงมีมงบความสงวาสงบี่นมงมีความสงบมีคามสงมีามสวามสงปมอคมงมีควงดีีคคากีาสางงความสมีงาสคกาสบงคี ถ้าเราสร้างคุณความดีสร้างอยู่วัดสร้างอยู่บ้านสร้างยทุกสถานที่แล้วก็บนเลือกการเวลาบมได้จำเพาะ่มได้เลือกโมได้จัเพาุโมว่าเลือ่โมได้จำเพาะโมได้จำเพาะอยู่วันนั้นวันนี้การสร้างผลงาคุณสร้างได้ตลอดเสียงดังสร้างได้ทุกสถานที่ถ้าเขาสร้างเิลป์นี้เมื่อเรามีความสุข อยู่วัดก็มีความสุขอยู่บ้านก็มีความสุขอยู่ห้องการก็มีความสุขอยู่บริษัทต,ต่างๆก็มีความสุขนี่แต่ถ้าเอาเลอกเอาลักร,รมคำสอนเลอกเอาสิ่งที่ดีสิ่งงามความสงบสุขความสันติสุขความเป็นไปเพื่อบรรลุกฎลงอาจจะบูถือกับจิตใจตนเองแต่ว่าอาจจะ แต่มื่อถือกับปิใจตัวเองแต่ว่าถึงต้องตามหลักพุทธศาสนา่อสองอย่างนี้พระพุทธองค์สรงสีเห็นว่าบุคคลผู้ใดเจริญบาปตลอดด้วยความหายันตตลอดบุคคลนั้นย่อมไปสู่ที่ต่้มเป็นบุคคลที่โลกทั้งหลายโบปาธนาเป็น เมื่อโลกทั้งหลายบิปาัถนาแล้วแม่นแต่บุญุศลกกบบปปารถนาชีวิตของคนนั้นย่อมไปสู้สู้ที่ตั้มในในภพนี้และไปสู้ที่ตั้มในภพสูงหรือว่าไปสู้ที่ตั้มในภพหนา้าอันนี้แหละชีวิตข้องการเลือกเอา แต่ถ้าเ่าจเจริญคุณงามความดีตลอดสร้างบุญสร้างกุศลก็คือสร้างคุณงามความดีตลอดนั้นผู้นั้นจะมีความสุขความจเจริญในในชาตินี้และจะมีความจเจริญงอกงามไพบุญในชาติหน้าพร้อมเพราะอันนี้ส่งสรงให้ในลักพุทธศาสนาเอืนว่าผู้บ่เศร้าโศกในโลกทั้งสองอยู่ในชาตินี้แต่บ่เศร้าโศกบ่เสียงใจบ่ ผิดบ้านพันเมืองว่าผิดศีลผิดธรรมเมื่อเสียชีวิตไปสู่โลกหน้างก็ยอมจรเ,เลิกลางงามไปเออมาผู้เ้าศกันโลกทั้งสองแต่ถ้าเฮาสร้างความเดือดร้อนให้แกตนเองและผู้อื่นในชาตินี้พระองค์ทรงเปียบว่าผู้นั้นเป็นผู้เศ้าโศกในโลกทั้งสองดงังเฮาจาเคยได้ยินตลอดเรื่องต่างเรื่องธรรมะบทเลิกกุาบายจารมาทิศพระธรรทัต พระเทวทัตก็เป็นผู้ส่องส่งในโลกทั้งสองบอเป็นผู้เจริญชินบอเป็นผู้เจริญธรรมศึกษาธรรมะแล้วหูธรรมะแล้วเข้าใจในธรรมะแล้วสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ได้อิทิลิศคลิปนี้ซาลากะสีได้อำลาพระจางเนาะฝากกุไลกุเซกุสตักไคมหญ่ดีใจบ่ที่ได้บิเยุูมหญ่ดีใจลายที่ได วิทยุธรรมะเนาะเพราะว่าไมใหญ่อ่านหนังสือบเป็นเนาะพี่น้องก็ขอขอบคุณพ่อคู่หลายๆที่เมตตากรุณาไมใหญ่อ้วนเนาะที่ให้ได้ฟังธรรมะผ่านวิทยุน้อยนี่เนาะแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆที่ซื้อวิทยุให้เมย์ไงให้เมย์ไ่ได้ฟังเมย์ไนอ้วนเราก็สิพังเบิดมือแล้วพี่น้องเอ้เรากับพอดี โบเงาเนาะยำกังเวินเพราะว่าลูกหลานของอเมือม่อยเมื่นามีแต่ยำลูกหลานมาแต่หุงหั่มูุงเฮียนกะพอได้ดลูกหลานว่าวนำเนาะเราก็สิเป็นได้วิทนยุนอยเป็นหมู่เนาะ,ะแต่พังธรรมะแต่ละโขแต่ละมีลายแม มีญ่ดีใจแหงหลายคลิมนี่ก็อำลาพระจักรแล้วเด้อม่ใหญ่ดีใจม่หญ่สิน,นอนฟางนางฟางพี่น้องคิดใจม่ใหญ่ก็สิสงบสุขนอบพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องบายบายมีไง